เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะคะอันนี้ก็พบกับผมนะครับ Mongkorn Channel อีกแล้วครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับ ขอนับก่อนโอเคครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับกับช่วงตะลุย map นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ cast นะครับ ก็สอบเสร็จแล้วโอเคครับ ดีใจไป นะครับเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานนะ เมื่อวานก็วันที่เท่าไหร่วะ ก็วันพุธอะ นะครับ เมื่อวานไม่ใช่วันพุธวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ ขอดูแป๊บ วันศุกร์ที่18นะครับ ถามว่าใส่ shader ทำไมครับ ใส่ให้มันสวยๆนะครับ โอ้ ตายตลอดเลยนะ อาจจะ set time สักหน่อยนะครับ แต่ว่าลืมใส่ mod command อีก ช่างเถอะครับ ไม่ต้องใส่มันหรอกครับ ถ้าใส่ mod command มันจะดูโกงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็แอบ game mode ตัดคลิปแล้วก็ game mode นะ ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยากไหมยากมาก ยาก ไม่ไปแล้วพี่เรา ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว หล่นครับ เห็นว่าแบบนี้ ยากมาก อ๋อจำได้แล้วครับอย่างนี้ผมเคยเล่นนะครับเคยเล่นกับเพื่อนนะครับ เราจะทำการเกรียนแบบไหม ไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบเกรียนผมไม่ใช่เด็กเกรียน โอเคตายแล้ว เห็นว่าแบบนี้จะตายเยอะมากโอเคครับก็น่าจะได้ยินเสียงอาจจะนะครับอาจจะได้ยินเสียง ทอดอะไรวะ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ จะ เสียดายมากครับ สเกลทำไมสเกลอยู่ตรงนั้นได้ อ๋อ มันนี่นี่เองครับ ผมจะต้องไปให้ถึงให้ได้เลย หมดแล้วครับ หล่นบ่อยมากเลยนะครับเนี่ยช่วงนี้ โอเคครับก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนนะครับก็ขออภัยด้วยนะคะ อยู่ก็ต้องทำการเกรียนแบบแล้ว ไม่เอาครับไม่เอา ไม่ดีนะครับตัวใบไม่โกงครับเหลือ บันไดมันขยับได้ด้วยเหรอเนี่ย โหเพิ่งรู้นะเนี่ยใส่ shader นี้แล้วบันไดขยับด้วย นึกว่าขยับแค่พวกต้นไม้ใบไม้นะครับ เฮ้ยไม่เป็นไรครับ พยายามต่อไปจะ แค่บล็อกเดียวทำไม่ได้เลยกาจริงเลยเรา จุ๊บ ทำไมมีบันไดตรงนี้ ตรงนี้มันคืออะไรนะ ไม่กล้า ไม่กล้านะครับกลัวนะ ขึ้นต่อไปขึ้นต่อไปขึ้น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 โอเคครับขึ้นไม่ได้สักทีตรงนั้น ที่ทำไม่ได้คือตรงนั้นนะครับ เราจะมาแก้แค้นนะครับก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับ ตกก่อนนั้นดีครับมังกร SN เฟลฟอร์มฮาจีนะครับ ก็ไม่ต้องถามเพราะ SN คืออะไร SN ก็คืออัสสัมชัญนครราชสีมาครับ ก็คงอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับโอเคครับ นี่ครับมันยากตรงนี้ครับมือมันกดไม่โดนครับ โอเคครับเหมือนว่าจะยากจริงๆ โอเค โอ้ อันแรกยังไปไม่ได้เลยโอ้โห ดูเรา กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้นะทำการเกรียนแบบดีไหมเนี่ย บันไดขยับได้อย่างกับใบไม้อะ ก็คือใส่ shader นะครับ shader ไออันที่ผมไปรีวิวนะครับ Ultra Texture Pack นะครับ Ultra Texture Pack นะครับ เหมือนว่า part นี้จะต้องเป็น part อันล้มเหลว เดี๋ยวต้องไปฝึกเล่นแล้ว พวกปลากว่านี้ไม่ค่อยได้ เล่นเท่าไหร่ โอเคครับมันหันยากมากเลยครับถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเมื่อกี้กระจกแตก กระจก กระเด็นออกมาเป็นหลายๆซี่กระส่วนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตก แค่เป็น ทำไมมันปีนไม่ขึ้นนะครับโอ้โห อะไรกันเนี่ย เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ ไม่ใช่แล้วนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมดูเหมือนจะต้องเกรียนแบบกันสักทีนึงนะ ปุ๊บนี่ครับ สงสัยคงต้องทำจริงๆครับ <laughs> เล่นสนุกแน่ครับงานนี้ โอเคครับก็ ลงไป ทำไงมันถึงจะลงเร็วเนี่ย คงไม่มี โอเคครับลงไปกัน นี่แสงเงาอย่างสวยงาม ดวงอาทิตย์เป็นกลมๆด้วย ตรงนี้ห้องอะไร There are some tips for this map คืออะไรอ่านได้แต่แปลไม่ได้ <laughs> อ่านได้ครับแต่แปลไม่ได้ครับนี่คือข้อเสียของผมนะครับ เปลี่ยนแมป <laughs> ทำการเปลี่ยนแมปกันสักนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ชอบใจก็ปิดคลิปไปเลยได้นะครับ ไม่ว่ากัน ขอไปสัก10 อันก็พอแล้วนะครับ <laughs> เรื่องความเกรียนมันบังคับกันไม่ได้นะครับ เกรียนแมป นะ ไปต่อครับ ไม่รู้ครับว่าจะ ผ่านหรือเปล่านะ ถึงเวล2ครับ ถึงเวล2ก็คือจะหยุดเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็น part ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำเป็น EP ต่อไปนะครับ สงสัย part นี้จะมีหลาย EP แล้วสิ จุ๊บ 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 อยากใส่เกมรู้ได้ จุ๊บ นะครับ นี่ เขียนแบบ โอเคครับก็ถึง EP ที่2เอ้ยถึง เลเวล2แล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เป็นการโกงอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับ ก็ขอจบกันแค่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ